รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแป๋มจัดมาให้นะคะ เป็นรถเก๋งพรีเมียมขนาดใหญ่เลย เป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Camry ค่ะสำหรับ Camry คันนี้นะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบหก เลย สีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยพรีเมียมนะคะ แล้วก็สีดูแลรักษาง่ายสุดๆเลยนะคะหรูหราหมาเห่ามากนะคะ ลูกค้า คันนี้ค่ะเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ จี นะคะ รุ่นยอดนิยมเลยนะคะ เครื่องเครื่อง สองพัน นะคะ ขออภัยค่ะ เป็นเครื่อง สองพัน เบนซินนะคะ ตัว G นะ คันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลย เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอน ไม่มีกลับไม่มีกอไมล์เลยนะคะ และราคานะคะ ฟังดีๆนะคะ ราคาเพียง ราคาเพียง หกแสน เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ หกแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะคะ คันนี้นะคะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแปมจะพาลูกค้านะคะ ไปดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะคะ รับรองนะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ หกสามเก้า ราคารถมือสองเกรด A เลยนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับไฟหน้านะคะ นี่ดูชัดๆเลยนะคะ ใสตาแตกค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใสๆสวยๆ เนียนๆ กริบๆเลยนะคะ คิ้วไฟหน้าเป็นโครเมียมค่ะ นะคะ คิ้วโครเมียมนะคะ กระจังหน้าโครเมียมเงากริบเลยลูกค้าค่ะ ใหม่มากๆค่ะ คันนี้เกรด A พรีเมียมจริงๆนะ ไฟหน้าไม่มีเหลือง ไม่มีหมอง ไม่มีขุ่นเลยนะคะ หลอดติดทุกดวงนะคะอ่ะสำหรับไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าก็แท้เดิมๆเลย เซ็นเซอร์กะระยะนะคะ ด้านหน้าก็มีมาด้วยนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าสองจุดนะคะ ตัวนี้เลยที่เราเห็นเป็นจุดๆนี่นะคะ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์นะคะ ลูกค้าอ่ะล้อแม็กนะคะ ก็ได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ แท้เดิมจากโรงงานมาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ ยางมิชลินตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ดอกยางก็ถือว่ายังลึกอยู่นะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลย โลโก้เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ไอ ดับเบิลยู อยู่ครบนะคะ กระจกหูช้างสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ คิ้วนะคะ คิ้วขอบประตูเป็นโครเมียมยาวไปสุดประตูหลังเลยนะคะ โครเมียมสวยๆเงาๆค่ะ มือเปิดก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ รถหรูพรีเมียมแบบนี้นะ ดีไซน์โครเมียมทั้งคันเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นกุญแจ keyless นะคะ สังเกตดูตัวนี้เป็นระบบสัมผัสนี่เห็นไหมหนูไปโดนปุ๊บมันร้องเลย ก็คือกุญแจอยู่ในรถนะคะ ไม่สามารถล็อกรถได้นะ กระจกทั้ง สี่ บานนะกระจกแท้เดิม Toyota เลยนะคะ มีโลโก้ Toyota อยู่ครบทุกบานนะคะโลโก้ auto alarm มีนะคะ สัญญาณกันขโมยมีมากับตัวรถอยู่แล้ว นะ ด้านในสวยๆค่ะสำหรับ สองจุดศูนย์ จี นะคะ ภายในหรูหรามากๆเลยนะสำหรับ Camry นะจะดีไซน์ภายในห้องโดยสารเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับคอนโซลหน้าหน้าสีดำ ออปชั่นครบจัดเต็มแน่นอนนะคะ นี่มี Blind Spot Monitor นะคะ แจ้งเตือนเมื่อรถมาที่จุดบอดสายตานะคะ ปุ่ม Engine Start Stop มีครบหมด พวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆค่ะ มีปุ่ม multifunction บนพวงมาลัยนะคะ Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัตินะคะ เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นไมล์น้อยๆเลย นี่เครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นเดิมๆนะ วิทยุเดิมๆจากโรงงาน แอร์ออโต้ค่ะนะคะ ก็มีม่านหลังด้วยนะคะ นี่สวิตช์นะคะ เปิดม่านหลังได้เลย ฐานเกียร์ลายไม้สวยๆ ไฮโซมากเลยนะ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นที่วางแก้วนะคะ แล้วก็มีที่เก็บของกระจุกกระจิกนะคะ ช่องเสียบ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ กล่องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุเป็นหนังนะ มีแท่นชาร์จไร้สายนะ เป็น wireless charger วางมือถือชาร์จได้เลย กุญแจ Camry หน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ สามารถถอดออกได้ สวยๆเลยนะคะ คอนโซลหน้าเนียนใสกริบค่ะนี่ ไม่มีคราบกาว ไม่มีรอยถลอก รอยขีดข่วนเลยนะคะ สวยมากๆเลย เดิมๆค่ะ ดูประตูค่ะ แผงประตูสวยๆนะคะ มือเปิดด้านในก็เป็นโครเมียมด้วยนะคะ โครเมียมภายนอกภายในเลยนะคะ สะอาดสะอ้านไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ แผงประตูลายไม้นะนี่สวิตช์ไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่บานเลยกระจกนะคะ กระจกหูช้างปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวน็อตเป็นยังไงมาดูเลยนะคะ โครงสร้างตัว ตัวน็อตไม่มีแกะถอดไขเลยนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ โครงสร้างเดิมรับประกันเลยนะคะ รถเกรด A นะคะ คัดมาให้อย่างดี คิว ซี อย่างแน่นนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าตรวจสอบแหล่งที่มาตรวจสอบประวัติรถได้ทุกคันเลยนะคะ ตรวจสอบพบเจอนะคะว่ารถมีชนหนักมานะคะ หรือข้อมูลไม่ตรงสามารถเราซื้อคืนเลยนะคะ ลูกค้าซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไม่มีก่อนะคะ ลูกค้ารับประกันเลย อ่ะมาดูด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับข้างหลัง Camry นะคะคันนี้สวยๆเลย นี่นะคะ ให้มองมุมกว้างก่อนเลยนะคะ สวยๆหรูๆเลยนะ ลูกค้าคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ก็ใครสนใจโทรหาแปมก่อนได้นะคะ เบอร์โทรขึ้นไว้ให้ด้านล่างขวามือแล้ว มาดูกันต่อนะคะสำหรับไฟท้ายคันนี้ เนียนใสกริบเลยนะคะ คิ้วฝาท้ายโครเมียมไม่มีคราบกากเกลือเลยนะลูกค้า สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ บอกแล้วว่ารถคัดเกรด A จริงๆนะคะ คันนี้ขัดเคลือบสีหน่อยนะโอ้โหเงาแวบแน่นอน นี่นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะคะสองจุดนะคะ มุมกันชนอีกสองรวมแล้วนะ เซ็นเซอร์คันนี้อยู่ที่สี่จุดนะคะ เซ็นเซอร์ท้ายนะ รวมด้านหน้าอีกสอง คันนี้เซ็นเซอร์หกคัน เอ้ยหกจุดนะคะ รอบคันนะ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลยแต่มันเปิดฝาท้ายให้ดู ฝาท้าย Camry เปิดด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า เปิดด้านหลังได้เลย มา เปิดให้ดูนะคะ นี่ เปิดออกมาแล้วนะคะ ที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆเลยนะคะ หนูเข้าไปนอนได้สามคนเลยนะคะ ได้แปมสามคนเลย ลูกค้าจุจริงๆนะคะ มาดูรถจริงกันได้นะคะ ที่ร้านสนุคา ถนนร่มเกล้ามีนบุรีนะคะ นี่เปิดให้ดู เอาขึ้นมาแล้วห้อยไว้แบบนี้เลย คันนี้ยางอะไหล่มีค่ะ แม่แรงเครื่องมืออุปกรณ์ครบค่ะ รอยซีลสวยๆเดิมๆนะคะ อาจจะยังเห็นไม่ชัดหรือไม่จุใจนะคะ มาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ คันนี้จอดอยู่ที่ร้านสนุคาของเรานะคะ ถนนร่มเกล้ามีนบุรีนะ นี่ค่ะ ความเดิมนะคะ ฝาท้ายเดิมๆคันนี้ไม่เคยแกะถอดไขแน่นอนนะ เดิมๆให้ดูก่อน จะปิดแล้วเมื่อกี้อ่ะให้ดูก่อนนะคะ รอยซีล รอยซีลเดิมๆนะคะ ฝาฝาท้ายเดิมแน่นอนนะคะ รอยซีล รอยอาร์ตครบๆชัดๆเลยนะคะ สวยเดิมแท้แน่นอนนะคะ รับประกันคุณภาพเลยค่ะ สนุคารถเกรด A นะคะ นี่อยู่ต่างจังหวัดซื้อรถกับแปมได้นะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศเลยนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ใครสนใจคันนี้โทรหาแปมเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ อ่ะดูกันต่อนะคะ ห้องโดยสารฝั่งซ้ายโหเพดานนะคะสะอาดสะอ้านสวยงาม ไฮโซหรูหรามากนะคะ ดูสิคะ เบาะหนังนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากๆเลยนะคะ รถไม่ช้ำเลยนะคะ รับประกันเลยว่ารถสวยเกรด A คันนี้นะคะ เจ้าของคนเดียวนะคะ ลูกค้าเล่มทะเบียนไม่เคยชำรุดสูญหายนะคะ เล่มทะเบียนมีพร้อมโอนนะคะ ใครซื้อสดจัดได้เลย ใครสนใจผ่อนนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ เราบริการฟรีถึงที่ให้ทั่วประเทศเลย ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ นี่อ่ะสครับเพจมีให้นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ตัวน็อตนะคะ สวยๆ เนียนใสกริบแบบนี้ ซูมกันชัดๆเลย แผ่นเพจปีผลิตเลขเครื่องเลขถังนะคะ เดือนปีชัดเจนเห็นไหมคะ ปีสิบหกด้วย นี่น็อตไม่เคยแกะถอดไขเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ใครสนใจคันนี้จัดเลยค่ะนะคะ Toyota Camry ใครอยากได้รถเก๋งนะคะ ช่วงล่างดีๆนะคะ ขับแล้วดูมีภูมิฐานนะคะพรีเมียม Toyota Camry เลยค่ะ แนะนำเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างไปค่ะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะ ใสๆเลยนะ อันนี้เราได้มีการทำความสะอาดสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดิมๆกริบๆเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ไอ ดับเบิลยู นะคะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะ ขนาดอยู่ที่ สองพัน ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะลูกค้า ให้ดูนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ อยู่นะ อยู่ครบนะ แต้มสีโรงงานอยู่ครบค่ะนะคะ เครื่องแห้งๆแบบนี้นะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีเยิ้มค่ะ อุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ ไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะลูกค้า แล้วก็ตัวโครงสร้างนะคะ โครงสร้างต่างๆนะ ตัวน็อตเนิร์ดนะคะ ให้ดูกันชัดๆจะๆไปเลย สวยๆค่ะนะ สวยๆเดิมๆนะคะ ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอน รอยทรงรอยซีลนะคะ เมคอาร์ตนะคะ สวยกลมคมชัดทุกจุดเลย นะ นี่ใครสนใจคันนี้นะคะ มาดูรถจริงกันได้นะคะ ที่ร้านสนุ๊กคาร์ของเรานะคะ นี่ปั๊มตาโตต้าอยู่ครบนะคะ ฝาหน้าแท้เดิมสวยๆค่ะนะ โครงสร้างเดิมๆนี่รอยอาร์ตกลมๆชัดๆนะคะ คานหน้าคานข้างทุกอย่างนะคะ ตรงๆสวยๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ รถทุกคันสามารถเช็คประวัติข้อมูล แหล่งที่มาประวัติศูนย์ได้นะคะ ทุกอย่างเราชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ ก่อนปิดคลิปนะ ขอสรุปรุ่นรถก่อน คันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ จี สองจุดศูนย์ จี นะคะ คันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Camry ค่ะ สองจุดศูนย์ จี นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะ ในราคาเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะ บางเคสอนุมัติภายใน สอง ชั่วโมงขับรถกลับบ้านได้เลย กรณีอยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เตรียมเอกสารรออยู่บ้านได้เลย โอนจองออนไลน์ได้นะคะ เชื่อถือได้ ไม่สะดวกมารับรถนะคะ มีเจ้าหน้าที่ เอ่อมีบริการรถสไลด์นะคะ ส่งมอบรถให้ถึงบ้านคุณอย่างปลอดภัยเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้โทรหาแปมเลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตอนนี้เลยค่ะ หยิบมันเลยนะคะ เซฟเบอร์หรือ add ไลน์ไว้ก่อนก็ได้นะคะ ค่าถ้าใครด่วนก็โทรมาเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ ใครฟังไม่ทันเบอร์โทรแปมขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ที่หน้าจอด้านขวามือเลยนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าใครสนใจคันนี้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม inbox มาได้เลยนะคะ ยินดีคำปรึกษาทุกเงื่อนไขค่ะนะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้แปมด้วยนะคะ แล้วก็ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆเกรด เอ คันต่อไปสำหรับวันนี้มืดแล้ว ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ